ทุกท่านที่มีพระสวยนะครับ แน่นอนว่าจะต้อง อยากให้พระเนี่ยท่านห่มจีวรงามๆนะครับ อยู่ในตลับพระกรอบพระที่มีความ วิจิตรบรรจง แน่นอนต้องเป็นร้านที่มีคุณภาพนะครับ ตำนานของร้านทองร้านตลับพระใต้ฟ้าเมืองไทยมีร้านอะไรบ้าง วันนี้เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังครับ ผมจะแนะนำร้านทองทั้งสิ้นสี่ร้านนะครับ ที่เป็นร้านทองที่เป็นที่รู้จักนะครับ มีประวัติเก่าแก่แล้วก็มีคุณภาพงานทองที่สูงมากๆ ที่สำคัญที่สุดทั้งสี่ร้านนะครับ เข้าใจ ลึกซึ้งถึงความงามของพุทธศิลป์ขององค์พระ แล้วก็ตัดตลับออกมาให้ขับพระ ไม่ได้ทำตลับหรือเลี่ยมออกมาให้เด่นกว่าพระนะครับ ทำตลับออกมาให้พระสวยขึ้น ผมจะไม่ได้จัดอันดับว่าร้านไหน ดีที่สุด แต่จะมาแนะนำว่ามีร้านใดบ้าง เพราะจัดอันดับไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าทั้งสี่ร้านเนี่ยคือสุดยอดทั้งนั้นครับ ส่วนร้านอื่นๆที่ผมไม่ได้พูดถึงไม่ได้หมายความว่าไม่ดีนะครับ จริงๆอ่ะคุณภาพไล่เลี่ยกันยิ่งในยุคปัจจุบันนะครับ ความซื่อสัตย์คุณภาพเนี่ย ไม่ห่างจากกันมาก ร้านแรกนะครับ ร้านทองแสงฟ้าครับ ร้านแสงฟ้าเนี่ยผมส่วนตัวเราทำเป็นประจำนะครับ พี่เหลียงจะคอยมาดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ ร้านทองแสงฟ้านะมีประวัติยาวนานมาก เป็นร้านทองที่อยู่คู่กับวงการพระมานาน ขึ้นชื่อที่สุดนะครับ เรื่องความซื่อสัตย์นะครับ คุณภาพทองที่สูงมาก แล้วก็การทำ ทองออกมาให้มีความงดงามสอดคล้องไปกับพุทธศิลป์ของพระนะครับ ไม่ได้ทำทุกแบบที่ที่เราร้องขอให้ทำแต่บางทีจะมีข้อแนะ ว่าพระพุทธศิลป์แบบนี้ควรจะทำกับตลับแบบนี้นะครับ ซึ่งงานออกมาทุกครั้งเนี่ยประทับใจ ตลอดมานะครับ สิ่งที่โดดเด่นที่สุดของร้านทองร้านแสงฟ้าก็คือบริการครับ คือพี่เหลียงเนี่ยบริการด้วยจิตใจและความรักในพุทธศิลป์ของพระเครื่อง รักในประวัติศาสตร์การเล่นพระเครื่องของไทย เพราะฉะนั้นการดูแล ทั้งเจ้าของพระนะครับ แล้วก็ดูแลองค์พระเนี่ยเรียกได้ว่าแทบไม่จับสัมผัสพระครับ เราเห็นได้เลยว่าประณีตและทนุถนอมมาก พี่เหลียงและก็คุณพ่อของพี่เหลียงที่ทำร้านนี้มานานนะครับทำด้วยหัวใจจริงๆครับ ร้านต่อไปนะครับ ที่ผมประทับใจมากแล้วลูกค้าผมก็ ชอบมากๆที่สุดอีกร้านหนึ่งเลยนะครับ คือร้านเท้งปกเกล้าครับ ร้านเท้งปกเกล้าเนี่ย เคยได้ยินไหมครับ เวลาเขาพูดถึงตลับพระเขาจะเรียกตลับเท้งตลับเท้ง เรียกกันติดปากไปเลย เพราะว่าอยู่คู่กับวงการพระไทยมานาน แล้วก็ทำตลับออกมาได้มีคุณภาพสูง แกะลายได้งดงาม แล้วก็จะมีเสน่ห์เล็กๆน้อยๆที่จะทำให้พระเราสวย เขาเรียกอะไร ขอบโค้งมนนิดองศาจัดหน่อยที่จะทำให้เขาเรียกว่าตลับขับพระ ไม่ใช่ว่าตลับเนี่ยไปอลังการเด่นเหนือพระนะครับ นี่คือร้านเท้งปกเกล้าแล้วร้านนี้นะครับ ตัวผมเองก็มี นะครับความประทับใจก็คือผมเคยเจอเฮียเท้งด้วยสมัยที่เฮียเท้งเนี่ยท่านเปิดร้านอยู่ที่ห้างมนเทียนพลาซ่าผมนำพระพุทธเจ้าเหนือพรหมพิมพ์ใหญ่ซึ่งตอนนั้นน่ะ มีมูลค่าการเล่นหาทางการตลาดเนี่ยยังไม่ได้แพงเลยนะครับคือถูกกว่าราคาทองแน่แต่ผมนำไปทำตัดตลับร้านเท้งเลยซึ่งก็เป็นพระพุทธเจ้าเหนือพรหมองค์ที่ผมได้นำมาทำเป็นองค์ปกของหนังสือครบเครื่องเรื่องพระหลวงปู่ดูนะครับหลายๆท่านคงคุ้นตาแล้วก็หลายๆท่านหมายปองตอนนี้ไม่รู้หายสาบสูญ ไปจากวงการอยู่ที่ใครนะครับ นี่ก็คือความประทับใจของผมนะครับเกี่ยวกับร้านทองร้านเท้งปกเกล้านะครับ หลังจากที่เฮียเท้งท่านเกษียณก็จะมีลูกๆมาคอยดูแลนิสัยอัธยาศัยดีทุกคนครับ ร้านต่อไปครับร้านทองพรประภาครับ ร้านพรประภานะครับอยู่พันทิพย์งามวงวานครับชั้นสามนะครับดูแลโดยพี่นุชพรประภาแล้วก็ที่ชั้นสองก็มีพี่ตี้พรประภาแล้วก็มีพี่อ้วนพรประภาด้วยนะครับเป็นพี่น้องกันแล้วก็งานตลับคุณภาพดีมากๆนะครับร้านนี้มีชื่อเสียงมานานสร้างชื่อเสียงมานานคุณภาพทองดีแล้วก็เลี่ยมตลับออกมาเนี่ยขับพระออกมาให้โดดเด่นมากเล็กๆน้อยๆนะครับศิลปะในการทำตลับพระเนี่ยไม่ใช่ อยู่ดีๆทำแล้วก็จะออกมางดงามเลยมันจะมีความเล็กๆน้อยๆที่จะทำให้พระเนี่ยดูมีเสน่ห์ขึ้นอย่างมากเลยครับร้านพรประภาไม่ใช่แค่ทองสวย อัธยาศัยใจคอของพี่ๆทุกท่านนะครับพี่อ้วนพี่นุชนะครับแล้วก็ พี่ตี้เนี่ยอัธยาศัยใจคอดีมากไปแล้วมีความสุขทุกครั้งเหมือนไปหาเพื่อนหาญาติ เป็นอีกร้านหนึ่งที่ผมแนะนำแล้วก็ไปทำเป็นประจำเลยครับ ต่อไปร้านที่สี่ครับร้านศักดาท่าพระจันทร์ชื่อศักดาท่าพระจันทร์นะครับแต่ว่าตัวร้านอยู่ที่พันทิพย์งามวงศ์วานชั้นสามเช่นกันนะครับ เฮียศักดาก็เป็นผู้ที่อยู่ในวงการพระนะครับควบคู่กับวงการพระมานานร้านทองศักดาเนี่ยไปถามคนยุคเก่าๆเนี่ยรู้จักหมดแล้วก็ทำทองที่มีคุณภาพ นะครับแล้วก็งานรวดเร็วมากนะครับ ต้อนรับอยู่ที่พันทิพย์งามวงศ์วานชั้นสามนะครับจริงๆแล้วร้านทองนะครับสำหรับวงการพระเครื่องเนี่ยมีอีกหลายร้านเลยที่มีคุณภาพสูงมากแต่ว่าเราเลือกมาแต่ร้านที่พอจะมีเวลาจำกัดในการเล่าสู่กันฟังนะครับแล้วก็เป็นร้านที่มีชื่อเสียงมายาวนานแล้วกันครับ แต่ก่อนจะจบคลิปนี้นะครับผมแอบกระซิบนิดนึงมีร้านทองร้านใหม่นะครับเปิดตัวไม่นานมานี้แต่ว่าทำทองได้สวยเป็นแบบแนวโมเดิร์นนะครับก็คือสิริมงคลดีไซน์ฝากเชียร์แอบเชียร์นิดนึงอาจจะไม่ได้มีประวัติศาสตร์เก่าแก่เหมือนอีกสี่ร้านที่กล่าวมานะครับแต่ว่า ถ้าใครชอบแต่งตัวแบบทันสมัยแล้วต้องการเลี่ยมพระกรอบพระที่สอดคล้องไปกับการแต่งกายแบบแฟชั่นหน่อยๆได้ก็แนะนำร้านนี้เลยครับคุณเอ๋ดูแลอยู่นะครับ สิริมงคลดีไซน์ขอบคุณมากครับ